เป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามาอยู่ในกล้องอีกครั้งหนึ่งหลังจากอิตาลี สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่เมือง Piran นะคะ แดดแยงตามาก เดี๋ยวเราก็จะแนะนำให้ดูว่าเมืองนี้ก็คือจะเป็นเมือง ตรงนี้ก็เป็นสัมปทานเรือยอชต์ของเจ้าคุณแม่นะคะ ที่คุณแม่มาซื้อไว้ตั้งแต่ในสมัย สาวๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดชมวิวนะคะ อันนี้เป็นรูปปั้นชายหญิงที่อยู่ที่นี่มานานแล้ว เขาก็ลอยน้ำมานะคะ จากแถวแถวเอเชีย ลักษณะหน้าตาจะเหมือนคนเอเชียหน่อย
Ciao.
สามารถพูดภาษาอิตาเลียนได้ ตรงนั้นจะเป็นหอนาฬิกา แล้วก็มีโบสถ์ แล้วก็มีตึก แล้วก็ทั้งเมืองมีแค่นี้นะคะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
มันไม่ได้จะขนาดนั้นแต่แค่ว่า
แต่เดี๋ยวเราทำให้ไม่ต้องห่วง
แล้วก็ซ้ำๆไง
แนนยื่นหน้าออกมาหน่อย
ใช้ชีวิตปกติแกก็ปรากฏเรื่อย
นี่เป็นวิดีโออยู่
ๆก็ทำเป็นแบบว่า
คุยกันหน่อยค่ะ
ทำเป็นสนใจให้ลูก
ลูก อันนี้ลูก เมืองนี้เป็นเมืองท่าเรือเมืองพักตากอากาศที่อยู่ตรงข้ามกับเวนิสนะคะ มีทะเลเอเดรียติกกั้นไว้ แล้วก็ นั่นแหละ เมืองเล็กมากแทบจะไม่มีคนแล้วก็ น่าจะไม่มีคนเอเชียมาเที่ยวเลย เป็นเมืองแบบ rare น่ารัก น้ำทะเลสีแบบเข้มมาก บ้านเมืองก็จะมีความแบบสีพาสเทล มินิมอล คือทุกคน enjoy sunshine มาก ไม่ ฉันก็ต้องถ่ายวิดีโอ นี่คืออยู่ในร่ม <laughs> เป็นการมาเที่ยวเมืองตากอากาศที่กางร่มเดิน <laughs> อ่ะ เราให้ดูวิว เอ้ยทำอะไรหล่น นี่นะคะ หอคอยประจำเมือง
นั่นมันแกไม่
นี่คือเรือยอชต์ของป่ากาแนนนะคะ
ปีที่เก่งมากที่เกิดที่เมือง คุณทาทินี
ตรงนี้ก็เลยชื่อว่า Tartini Square นะคะ เป็นจัตุรัสของคุณทาร์ทินี อันนี้เป็น Tourist Center ใหญ่มาก ใหม่ด้วย บรรยากาศเมืองไพรานนะคะ เมืองพักตากอากาศ ตรงนี้เป็น ที่เล่นน้ำเหรอ อ๋อ เป็นบีชที่แบบเล็กมาก แคบๆ ก็มีเด็กๆมาเล่นน้ำ อันนี้ก็จะเป็นชายหาดปูนนะคะ ก็คือสร้างเอาเลย ไม่มีชายหาด สร้างปูนมา แล้วคนก็มานอนอาบแดดกันบนชายหาด ก็โอเคอยู่ แต่ลงไปก็คือน้ำลึกเลยทันที นี่มีคาเฟ่น่ารักน่ารักอยู่ข้างๆตลอดทาง มีคนมาวิ่งด้วย เฮ้หลบ บ้านเมืองน่ารักมาก สีพาสเทล ชิลๆ
งั้นมีเราอาจจะดีขึ้นกว่าเดิม
วันนี้มากินซีฟู้ดที่เมืองไพรานนะคะ
กุ้งดีเอ๊ะปลาหมึกดี
น่ากินมาก ร้านนี้ แบบว่านั่ง outdoor น่ารักน่ารัก ฟิน
หมายถึงไอ้นี่บีบแล้วฮะ
ปลาหมึกคือดีมาก สดมาก เนื้อแน่นเด้ง หอยก็ตัวใหญ่
ทั้งหมดนี้ 48
ทั้งหมดนี้แค่ไม่ถึง50อ่ะ
50 แล้ว
คุ้มคุ้มคุ้มกลับมาที่จัตุรัสยามค่ำคืนนะคะ เป็นยังไงบ้างแนนบรรยายสิ <laughs> ข้างหน้านี้คืออะไร
Enjoy
Enjoy อากาศ 21 องศา <laughs> เรากำลังจะหาซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
มีลมเย็นๆหนาวๆ
คือเมืองนี้เล็กมากจนไม่รู้ว่าจะมีซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่า แต่เราต้องเจอซูเปอร์มาร์เก็ต
ถ่ายทำ MV รักติดไซเรนค่ะ ที่เมืองไพลาน
เนี่ยท่าที่เราต้องการได้
ไปเข้านานจ้า
ไอ้บอกว่าเช็คบิลก็ยัง
บึดจ้ำบึดจ้ำบึด
ตอนแรกรอน้ำมาแป๊บเดียวเองนะสั่ง
เอาแล้วยังไม่มีคน
อ้าวลำนี้เลิกพายไปแล้ว ปล่อยลอย ปล่อยจอยว่ะ
เหนื่อยแล้ว
ปล่อยจอย
ของเราก็ดูแพงกว่า ไอ้ก่อน
ไม่ไอ toast เราอะแพงกว่าแก
อ๋อเหรอ
ทำไมไม่เหมือนกัน
โคซอง1.2
ของเราสอง
มีคนมาเล่นดนตรีคืออะไร
แต่ว่าช็อกโกแลตเราก็
เดี๋ยวไปเคลียร์กันในรถนะโจ
อืม
หารเลยก็ได้มั้งถ้าไม่ซีเรียสนะ เราว่าเพราะช็อกโกแลตเราก็แพงกว่ากาแฟ
ไม่มีใครสนใจเขาเลย เขาอุตส่าห์มาเล่นดนตรีให้ฟัง เพื่อขอตังค์
มันเอาไม่ให้ตังค์ตอนกันตรงเนี้ย
ป้ายนี้คืออะไรคะ
ไม่มีคือแหล่งชุมชน
ให้เล่นบอลแล้วก็มีรถกำลังจะวิ่งมา
มีรถ
มีบ้าน
ให้รถชนเด็ก
กลางร่มสิกลางร่ม
คนเดียวในไพร้านที่กลางร่มเจอ นักเที่ยวค่ะ
แกที่หลังเอาร่มบ่อสร้างมาดิ
นี่เป็นเรือยอชต์ที่